สวัสดีครับ สวัสดีอ่า เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีนะครับ <coughs> อ่าตอนนี้ผมก็มา อ่าร่วมบุญนะครับ หล่อพระที่วัดเขาอภิญญา ภูแผงม้านะครับ ที่ยโสธรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆอ่า ตัววัดนะครับ เป็นบริเวณข้างวัดอาจจะไม่มีค่อยมีสัญญาณนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่าบริเวณรอบๆนะครับ ก็จะเป็นเขา จะเป็นภูเขานะครับวัดอยู่บนเขานะครับ วัด ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับ ทีมงานช้างป่าด้วยนะครับกราบขอบพระคุณไปยัง ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ จะเป็น กุฏิต่างๆนะครับ เยอะนะครับมีกุฏิเข้าไปข้างในนู่นนะครับ อของพระนะครับต่างๆ ที่ท่านจำวัดอยู่นี่นะครับเนาะ ก็จะเป็นบนเขานะครับ ข้างล่างนู่นก็จะเป็น เขานะครับนู่นนะครับ นี่ก็หลวงปู่ท่านจะ หล่อพระนะครับ พอดี ท่านแจ้งบอกว่า จะ ทำพิธีเริ่มพิธี หนึ่งทุ่มนะครับ เริ่มพิธีหนึ่งทุ่ม หกทุ่มก็จะทำการหล่อนะครับทำการหล่อพระหกทุ่มนะครับ ช่วงกลางวันวันนี้ก็ จะมีการแห่พระนะครับ วันนี้ก็จะมีการแห่พระนะครับ ช่วงวันนี้ จะมีพิธีแห่พระนะครับ แห่พระทรงทรงน้ำพระนะเขาเรียกทรงน้ำพระนะครับ อ้อมหมู่บ้านนะครับ อ้อมหมู่บ้าน จากนี้ไปหมู่บ้านก็ ประมาณสามกิโลนะครับ ประมาณสามกิโล สามสี่กิโลนะครับ จากวัด ไปหมู่บ้านนะครับ วัดก็จะอยู่ในในป่านะครับ อยู่ในป่าอยู่ในภูเขานะครับ อยู่บนเขา ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนะครับเมื่อวานก็ผมก็ช่วย ทาง นี่ช่วยยก สัมภาระนะครับ ยก พระยกอะไรต่างๆขึ้นรถนะครับ เพื่อที่จะเตรียมแห่นะครับ เตรียมแห่ เตรียมแห่กันนะครับ เพื่อที่เขาจะได้เตรียมแห่นะครับ ก็เตรียมยก พระก็มีพระพุทธรูปมีหลาย องค์หลายรูปนะครับ หลายองค์นะครับ มีหลายองค์ที่กำลัง เตรียม ยกขึ้นรถไว้ให้ชาวบ้านได้ ส่งน้ำพระกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้กันนะครับเดี๋ยวพ่อควาน ก็จะเป็นนี่นะครับ ของเจ้าปีเจ้าปู่ศรีสุโธแล้วก็ ย่าปทุมมาด้วยนะครับ นี่นะครับ พญานาคนะครับ เจ้าปู่ศรีสุโธแล้วก็ย่าปทุมมานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพ่อควานขอตั้งกล้องนะครับขึ้นไปกราบไหว้ท่านก่อนนะครับมาแล้ว มาถึงที่มาเยี่ยมท่านถึงที่แล้วนะครับ ขอไปกราบไหว้ก่อน นะครับก็ไหว้ขอพรนะครับเนาะ ได้มาถึงที่แล้วนะครับ มันจะเป็นปู่ศรีปู่ศรีสุโธกับย่าปทุมมานะครับ มันจะเป็นคาถา บูชานะครับ บูชา องค์ปู่ศรีสุโธนะครับ ย่าปทุมมานะครับ ก็เป็นองค์พญานาคนะครับเป็นองค์พญานาคอ่า อ้อม ศาลานะครับ ที่พัก นะครับ ก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเขานะครับ เป็นเขานะครับจะพาชมรอบๆวัดนะครับรอบๆตัววัด มีหลายอย่างนะครับมีหลายอย่าง ก็จะเลี้ยงอยู่ที่วัดหลวงปู่ท่านก็จะ เลี้ยงนกยูงด้วยนะครับนี่ก็จะเป็นศาลานะครับที่ หลวงปู่ท่าน ท่านอยู่นะครับ ก็จะมีไก่นะครับลูกปั้นไก่ตัวใหญ่ก็หลวงปู่ท่านเกิดปีละกานะครับ นะครับ นะครับ ทุกอย่างไม่ได้ใช้ไม้ในการสร้างนะครับ ก็จะทำเป็น เสาปูนนะครับทำเหมือนกับไม้นะครับเสาปูนทำเป็นไม้ ข้างในก็เวลาลูกศิษย์ลูกหามา กราบสักการะหลวงปู่ก็มาตรงนี้นะครับ <coughs> นะครับบริเวณที่กราบไหว้หลวงปู่นะครับ โอ้นี่นะครับที่ขาดไม่ได้ เลยนะครับทุกนี่ มี อ่า พระพิฆเนศด้วยนะครับองค์พระพิฆเนศนะครับ นี่เป็นองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ พระพิฆเนศด้วยนะครับโอ้ ลงทานก็บริการกันเองนะครับ ลงทานจะมีอาหารการกินเยอะแยะนะครับ อาหารการกินเยอะแยะ พาไปชมอีกที่หนึ่งนะครับ <coughs> พาไปชมอีกที่หนึ่ง พาไปชมนะครับ ก็จะเป็นบริเวณวัดนะครับเนาะ ทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นมาจาก ข้างล่างนะครับ ก็ จะเป็นภูเขาสูงชันนะครับ อ่าครับ มันข้างล่างนะครับ เขานะครับ เดี๋ยวพามาชมพื้นที่ บริเวณนี้นะครับ ว่าอ่านี่จะเป็นลานธรรมนะครับ นี่จะเป็น นาง อ่า ตะเคียนนะครับ นางตะเคียนอยู่ตรงนี้ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นลานธรรมนะครับ ลานธรรมเวลาสวดมนต์ข้ามปีก็ จะสวดมนต์ข้ามปีบริเวณนี้นะครับ ข้างบนนี้นะครับ สวดมนต์ข้ามปี เขาจะสวดกันบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ บริเวณที่สวดมนต์ข้ามปีนะครับ ข้างบนนี้นะครับ พาขึ้นไปชมนะครับ ถ้าหน้าหนาวนะครับ หนาวมากนะครับ บริเวณนี้ นี่นะครับ ลานธรรมนะครับ นี่เป็นลานธรรม นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นเสาอโศกนะครับ เสาอโศก นี่ครับเสาอโศกนะครับ โน่นนะครับเสาอโศกนะครับ แบบบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีมาก ถ้ายิ่งหน้าหนาวนะครับ โอ้หนาวมากนะครับ บริเวณนี้ หน้าหนาวอากาศหนาวนะครับ หน้าหนาวเนี่ยคือแบบสุดยอดจริงๆนะครับ หน้าหนาวนะครับ นะครับ พาไปชม รูปปั้นนะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ อยู่ข้างล่างนะครับ ก็ วัดก็ร่มรื่นนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้ร่วงนะครับ ก็อาจจะ อ่าไม่ค่อยมีร่มนะครับ เป็นช่วงใบไม้ร่วง นี่นะครับ องค์พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ หลวงปู่ต้อง รูปปั้นนี่หล่ออยู่หล่ออยู่นี่เลยนะครับหล่ออยู่ที่วัดนะครับ แล้วก็ต้องทำทำฐานพระขึ้นมานะครับทำองค์ ฐานพระเพื่อที่จะประดิษฐานนะครับรูปปั้น อ่าองค์พระเจ้าตากสินนะครับ ยังต้อง ทำฐานขึ้นมาแล้วก็ อ่าติดตั้งนะครับ ก็ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้พ่อควานก็จะขออนุญาตนะครับ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ขออนุญาตปิดการไลฟ์ก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ